พรรคประชาธิปัตย์จะเลือกหัวหน้าพรรคคนที่ เก้า กำหนดภายในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ค่ะ ท่ามกลางการจับตามองการก่อเกิดของขั้วอำนาจใหม่ แต่ไม่ใช่ใหม่ถอดด้ามนะคะ ใหม่ในที่นี้หมายถึงกลุ่มอำนาจใหม่ในพรรคหรือกลุ่มการเมืองใหม่ของพรรคและน่าจะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ในสายตาประชาชนด้วยค่ะ ถึงตอนนี้น่าจะมีแคนดิเดตหัวหน้าพรรคสามคนด้วยกันค่ะ ส่วนเลขาธิการพรรคน่าจะมีสองคนค่ะ แต่ใครที่จะเลือกเป็นตัวจริงได้ว่ากันว่าห้ำหั่นกันอยู่สองขั้วค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นย้อนไปที่การประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันก่อนกันก่อนค่ะ มีมติมอบหมายให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนปฏิบัติหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคและกำหนดวันประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและคณะผู้บริหารพรรคชุดใหม่ภายในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ผ่านคำอธิบายของโฆษกพรรคว่าการสื่อสารคลาดเคลื่อนกับกกต.กรณีรักษาการหัวหน้าพรรคระหว่างชื่อของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์กับนายนราพัฒน์แก้วทองเล่นเอาสื่อมวลชนงงๆกันไปเลยเลยทีเดียวค่ะ
ท่านจุรินทร์ลาออกเนี่ยพรรคก็ได้มีการแจ้ง ไปยังกกต.ว่าท่านจุรินทร์ลาออก กกต.ก็แจ้งหนังสือกลับมานะครับว่า เมื่อนายจุรินทร์ลาออกแล้ว รายชื่อ คณะกรรมการบริหารพรรคที่พ้นจากตำแหน่ง มีดังต่อไปนี้ ลำดับแรกเนี่ยก็คือคุณนราพัฒน์แก้วทอง จนไปถึงลำดับที่สามสิบสองรวมถึงผมด้วย ในฐานะโฆษกก็บอกว่า คณะกรรมการบริหารพรรคจำนวนสามสิบสองคน ก็คือพ้นจากตำแหน่งไปด้วยแต่ว่าลำดับแรกที่เขียนไว้เนี่ย ก็คือเขียนชื่อคุณนราพัฒน์เพราะว่าเวลาเลือกตั้งเนี่ยคือรองภาคเหนือจะขึ้นเป็นลำดับที่หนึ่ง
ที่บอกว่างงก็เพราะว่ามีข้อสังเกตค่ะว่ากกต.ไปฟันธงเองงั้นหรือว่ารักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ชื่อนราพัฒน์แก้วทองรองหัวหน้าพรรคคนที่หนึ่งแต่เอาจริงๆค่ะสอบถามจากคนในพรรคมาแล้วงานนี้หลายคนเชื่อค่ะว่ามีคนวางยากันค่ะและคนในพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละค่ะบอกว่าน่าจะเจตนาบีบให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคลาออกจากรักษาการค่ะแล้วก็ได้ผลซะด้วยเพราะระหว่างเดินทางไปจีนก็แสดงสปิริตผ่านกลุ่มไลน์แจ้งลาออกมาจริงๆแล้วก็ไปสอดรับกับอีกข้อสังเกตหนึ่งค่ะที่การประชุมกรรมการบริหารพรรคเมื่อวันก่อนนั่นแหละค่ะตอบรับแบบไม่หือไม่อือไม่มีข้อสงสัยก่อนมีมติมอบหมายให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคแทนซึ่งก็น่าจะเข้าใจตรงกันว่าคนควบคุมการประชุมครั้งที่สามคือเสี่ยต่อไม่ใช่อุดด้า นอกเหนือจากนั้นค่ะยังมีมาพร้อมกับแผนรองรับการประชุมที่จะเกิดขึ้นด้วยหลังจากที่สองครั้งองค์ประชุมไม่ครบคราวนี้มีองค์ประชุมสำรองค่ะรวมหนึ่งร้อยห้าสิบคนซึ่งมาจากสมาชิกสาขาในแต่ละภาคกทมเหนือใต้อีสานและกลางภาคละสามสิบคนและเป็นไปได้ว่าจะมีการลงมติบางเรื่องอาจต้องยกเว้นข้อบังคับบางข้อกันด้วยและเอาไว้ลุ้นกับวันเลือกหัวหน้าพรรคนะคะสำหรับรายชื่อที่คาดการว่าจะได้รับการเสนอเพื่อชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคคนใหม่จะมีชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะโดยมีรายงานว่าแกนนำสสและสมาชิกในกลุ่มอนุรักษ์นิยมภายในพรรคนะคะจะรวมกลุ่มการเสนอชื่อนี้ซึ่งคนในพรรคพูดกันว่าหนึ่งในกลุ่มนี้จะมีชื่อนายชวนหลีกภัยให้การสนับสนุนอยู่ด้วย ขณะที่แกนนำสสและสมาชิกส่วนหนึ่งเรียกว่าในกลุ่มเสรีนิยมค่ะหรือผู้ที่มีลักษณะเป็นหัวก้าวหน้าหน่อยจะเสนอชื่อสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ซึ่งเวลานี้เป็นที่จับตากันค่ะว่าหนึ่งในกลุ่มนี้จะมีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนให้การสนับสนุนด้วยหรือไม่และหลักการของคนในกลุ่มนี้ก็คือโจทย์การเมืองที่ต้องตอบสนองคนรุ่นใหม่ส่วนกลุ่มที่จะเสนอชื่อนราพัฒน์แก้วทองมีรายงานค่ะว่าจะเป็นแกนนำสสและสมาชิกส่วนหนึ่งที่ไม่ยึดโยงอยู่กับสองกลุ่มแรกแต่ล่าสุดว่ากันว่ากลุ่มเสรีนิยมกำลังเข้ามาแพ็กกับกลุ่มนี้เพื่อประนีประนอมข้อเห็นต่างแล้วขอเดินแบบทางสายกลางจะได้เดินไปด้วยกันได้แต่ก็อยู่ที่ว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมจะเห็นดีเห็นงามด้วยหรือไม่ สำหรับเลขาธิการพรรคตามข้อบังคับค่ะอาจจะมีเงื่อนไขอยู่บ้างก็คือหัวหน้าและผู้บริหารมอบหมายให้ทำหน้าที่นี้แต่ก็คาดการณ์กันสองชื่อค่ะนางสาววทัญญาวงโอภาสีซึ่งถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่และเป็นสมาชิกใหม่ของพรรคด้วยอีกชื่อหนึ่งก็คือนายชัยชนะเดชเดโชแม้จะมีคุณสมบัติไม่ต่างกันแต่คนในพรรคก็รับรู้ว่านายชัยชนะคือทายาททางการเมืองของคนในพรรคค่ะ และนอกจากฝุ่นที่ตลบอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์แล้วคนในพรรคนี่แหละค่ะปล่อยข่าวออกมาอีกค่ะว่ากลุ่มหนึ่งในสามกลุ่มที่ว่าไปทั้งหมดนั่นแหละค่ะรับงานมาละลายพรรคสีฟ้าให้เล็กลงอ่อนลงเพื่อแสดงให้เห็นว่ามีศักยภาพทางการเมืองจริงๆก่อนจะเข้าไปร่วมงานร่วมประโยชน์รับผลประโยชน์ตอบแทนจากพรรคในค่ายสีแดงจะด้วยเป้าหมายทางการเมืองในสองปีหลังของเทอมรัฐบาลชุดนี้หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นอีกสี่ปีข้างหน้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ